สำหรับกรุงเทพประกันภัยในปีที่ผ่านมานะครับคือปี 2024 เนี่ยนะครับกรุงเทพประกันภัยก็สามารถที่จะทำเบี้ยประกันภัยรับรวมนะครับเติบโตขึ้นที่ 6.1% เป็นเบี้ยประกันภัยรับรวมที่ 31,736 ล้านบาทนะครับซึ่งมองในเชิงของผลประกอบการนะครับจากเบี้ยประกันภัยรับรวมเนี่ยนะครับหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วนะครับรวมกับมีรายได้ที่เกิดจากการลงทุนเข้ามาแล้วนะครับก็ทำให้เบี้ยประกันกรุงเทพประกันภัยนะครับมีกำไรสุทธิหลังจากหักภาษีณที่จ่ายแล้วนะครับที่ 3,060 ล้านบาทนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกำไรของกรุงเทพประกันภัยที่เป็นอีกหนึ่ง New High ที่เพิ่มขึ้นมาจากปี 2023 นะครับก็เป็นสิ่งที่ คณะผู้บริหารและพนักงานทุกคนนะครับก็ได้ร่วมแรงร่วมใจที่จะขับเคลื่อนผลักดันให้มีผลประกอบการที่น่าพึงพอใจแม้ว่าจะต้องเผชิญกับความเปราะบางของสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาและอาจจะมีแนวโน้มที่เกิดเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องสำหรับทิศทางของปี 2025 นะครับกรุงเทพประกันภัยก็ตั้งเป้าการเติบโตที่ยังคงความท้าทายไว้เช่นเดิมที่ 8% ในการที่จะเติบโตขึ้นมาโดยหวังว่าจะมีเบี้ยประกันภัยรับรวมที่ 32,400 ล้านบาทนะครับและรักษามาตรฐานกำไรให้อยู่ในระดับที่สามารถสร้างความพึงพอใจให้กับนักลงทุนได้นะครับโดยสิ่งที่จะช่วยขับเคลื่อนผลักดันแม้ว่าความเปราะบางอาจจะมีมากขึ้นด้วยซ้ำไปก็คือทิศทางการเติบโตไม่ว่าจะเป็นการขยายตัวของการรับประกันภัยรถยนต์การรับประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคล และรวมไปถึงการรับประกันภัย งานก่อสร้างหรือโครงการขนาดใหญ่ที่จะเกิดจากการลงทุนภาครัฐทั่วประเทศซึ่งเชื่อมั่นว่าจะส่งเสริมให้เกิดการเติบโตอย่างที่กรุงเทพประกันภัยได้ตั้งเป้าหมายไว้โดยที่ไม่ได้ทำให้ผลกำไรจากการประกอบการนั้นลดน้อยถอยลงเป็นความตั้งใจที่จะพยายามควบคุมแล้วก็กำกับการบริหารงานภายในให้มีประสิทธิภาพในขณะเดียวกันก็เป็นปีที่จะเพิ่มการพัฒนาระบบทางเทคโนโลยีโดยนำเอา Artificial Intelligence รวมไปถึงระบบของ MIS เพื่อการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียดและลึกซึ้งและช่วยในการตัดสินใจนำเสนอแนวทางทิศทางหรือคำตอบให้กับลูกค้าคู่ค้าของบริษัทกรุงเทพประกันภัยได้อย่างฉับไวและนำไปสู่การ conclude ด้านการประกันภัยได้อย่างรวดเร็วอันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่มุ่งจะดำเนินงานในปี 2568 ในปีนี้นะครับ